ดัง ราตรีที่ลืมเรื่องราวดุจดาวที่หลงฟ้ากว้าง คืนที่ร้าง
มาเรียบร้อย
ผู้ที่ห่วงใยไทย ต้นเสื้อ อยู่ยางเศร้าเงางอนอยู่ตรงไหนพูดมองไทย
เดี๋ยวจริง งานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขพิการนะครับ ที่อยู่ในคอกพระจุบ้านเพื่อนพเนจร คอกพระจุนะครับ อยู่ที่ ตำบลสระกระโจมอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่แอ๊ดดี้เกรียงไกรมาตัดขนให้กับสุนัขที่นี่อยู่เป็นประจำนะครับ มาตัดขนให้น้องจะได้สบายตัวดูแลรักษาได้ง่ายนะครับ จะได้ลดอาการผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัด ลดการสะสมความร้อนในร่างกายนะครับ น้องจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างสบายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านที่พี่ท่านผู้มีจิตเมตตานะครับ ต้องการจะบริจาคเป็นค่าอาหารค่ายารักษาโรคค่าดูแล สุนัขจรที่นี่นะครับ สามารถติดต่อกับมูลนิธิของป้าจุได้โดยตรงนะครับ ที่นี่เป็นมูลนิธิดูแลสุนัขจรสุนัขพิการอยู่ที่ตำบลสระกระโจม อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับ ทีมช่างตัดขนที่นี่นะครับ